วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นเข็ม โดนเข็มแทง เย็บผ้า สัญญาณเตือนจะเจ็บตัว หรือจะแก้ปัญหาได้ พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ วัตถุขนาดเล็กที่มีความแหลมคม ที่สามารถร้อยเรียงสิ่งที่แยกจากกัน ให้กลับมาบรรจบ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทิ่มแทงสร้างความเจ็บปวดได้ในพริบตา เข็ม คือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งของการเยียวยา การเชื่อมต่อ และคำพูดที่แหลมคม คือเครื่องมือแห่งการสร้างสรรค์ที่ต้องใช้ความประณีตและความใส่ใจ ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นเข็มจึงเปรียบเสมือน การที่เรากำลังเผชิญหน้ากับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิต คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังพยายาม ซ่อมแซม ความสัมพันธ์ที่แตกร้าวหรือไม่ เรากำลังจะถูกทิ่มแทงด้วยคำพูดร้ายๆของใครบางคนหรือเปล่า หรือเรามีความแม่นยำและความอดทนเพียงพอที่จะร้อยเรียงความสำเร็จแล้วหรือยัง วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน อันเฉียบแหลมนี้กัน ว่าเข็มในฝันของคุณนั้น คือเครื่องมือที่จะช่วยเย็บปักความสำเร็จให้งดงาม หรือคืออาวุธที่จะทิ่มแทงสร้างบาดแผลให้กับคุณ พร้อมเลขนำโชคที่จะช่วยให้ชีวิตคุณร้อยเรียงไปด้วยเรื่องราวดีๆ เรามาเจาะลึกคำทำนายใน 8 สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่ 1 ฝันว่าถูกเข็มทิ่ม หรือถูกเข็มแทง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความเจ็บปวด จากคำพูดที่แหลมคมของผู้อื่น หรือการถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ เป็นความฝันที่เตือนให้ระวังศัตรู หรือคนที่คิดร้ายกับคุณ ด้านการงาน ให้ระวังการถูกนินทาว่าร้าย หรือการถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะสร้างความเจ็บปวด และส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของคุณ ด้านการเงิน มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ จากการถูกหลอกลวง หรือถูกฉ้อโกงด้วยคำพูดที่น่าเชื่อถือ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คนที่เรากำลังสนใจ อาจสร้างความเจ็บปวด เสียใจ ให้คุณด้วยคำพูด ส่วนคนมีคู่ อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งอย่างรุนแรง และใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจกันอย่างแสนสาหัส คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือน ให้คุณระมัดระวังคนใกล้ตัวให้ดีเป็นพิเศษ และพยายามอย่าเก็บคำพูดร้ายๆของคนอื่น มาบั่นทอนจิตใจของตัวเอง สถานการณ์ที่ 2 ฝันว่ากำลังเย็บผ้าด้วยเข็ม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกถึงการซ่อมแซมและการเยียวยา คุณกำลังพยายามอย่างยิ่งที่จะแก้ไขความผิดพลาด สานต่อความสัมพันธ์ที่แตกร้าว หรือจัดการกับปัญหาต่างๆ ด้วยความประณีตและความอดทน และความพยายามนั้นกำลังจะประสบผลสำเร็จ ด้านการงาน คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากในที่ทำงานได้สำเร็จ และปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้น ด้านการเงิน จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และเริ่มต้นวางแผนการเงินใหม่ได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจหมายถึงการพยายาม ที่จะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขความขัดแย้ง และกลับมาเข้าใจกันได้ดีขึ้นด้วยความพยายาม คำเตือน การซ่อมแซมต้องใช้เวลาและความอดทน จงทำต่อไป แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีดังเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ สถานการณ์ที่ 3 ฝันว่าหาเข็มเจอ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดี บ่งบอกว่าคุณจะค้นพบทางออกของปัญหาที่เล็กและซับซ้อน ที่คุณเคยมองข้ามไป หรือจะได้รับข่าวสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ ด้านการงาน คุณจะเกิดไอเดียบรรเจิด ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่สำคัญอย่างยิ่งในที่ทำงาน ด้านการเงิน จะมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ หรือการประหยัดเงินจากเรื่องที่คุณไม่เคยคาดคิด ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะเข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขในความรัก ส่วนคนมีคู่ จะค้นพบทางออกของปัญหาเล็กๆ ที่คอยสร้างความขัดใจในความสัมพันธ์ คำเตือน จงใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพราะบางครั้งคำตอบของปัญหาใหญ่ก็ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ ที่เรามองข้ามไป สถานการณ์ที่ 4 ฝันเห็นเข็มหัก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี บ่งบอกถึงความล้มเหลวของความพยายาม แผนการที่คุณตั้งใจทำอย่างละเอียด อาจมีอันต้องพังทลายลง หรือความสัมพันธ์ที่คุณพยายามซ่อมแซม อาจไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก ด้านการงาน โครงการที่ทำอยู่อาจล้มเหลว หรือการเจรจาอาจแตกหัก ด้านการเงิน การลงทุนอาจมีความเสี่ยงสูง และไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์อาจล้มเหลว ส่วนคนมีคู่ ความพยายามในการคืนดีอาจไม่ประสบผลสำเร็จ และนำไปสู่การเลิกรา คำเตือน บางครั้งแม้เราจะพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่บางสิ่งก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้ จงเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวาง สถานการณ์ที่ 5 ฝันว่ากำลังสนเข็ม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึงความพยายามและความตั้งใจจริง ในการที่จะเริ่มต้นแก้ไขปัญหา หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การสนเข็มต้องใช้สมาธิและความแม่นยำ ซึ่งหมายถึง คุณกำลังเตรียมความพร้อมอย่างดีที่สุดสำหรับภารกิจที่อยู่ตรงหน้า ด้านการงาน คุณกำลังวางแผน และเตรียมตัวสำหรับโครงการใหม่ที่ต้องใช้ความละเอียดสูง ด้านการเงิน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณกำลังเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ส่วนคนมีคู่ กำลังเตรียมตัวที่จะพูดคุย หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน คำเตือน การเตรียมตัวที่ดีคือกุญแจสู่ความสำเร็จ หากในฝันสนเข็มไม่เข้า หมายถึงคุณอาจยังไม่พร้อม และต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกสักหน่อย สถานการณ์ที่ 6 ฝันเห็นเข็มจำนวนมาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆ คำวิพากษ์วิจารณ์ หรือความกังวลใจจากหลายทิศทาง แม้แต่ละเรื่องจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เมื่อรวมกันแล้วก็สร้างความเจ็บปวด และความเครียดให้คุณอย่างมาก ด้านการงาน บรรยากาศในที่ทำงานเต็มไปด้วยการจับผิดและคำวิจารณ์ คุณอาจรู้สึกว่ากำลังถูกโจมตีจากรอบด้าน ด้านการเงิน มีรายจ่ายยิบย่อยเข้ามาจากทุกทิศทาง จนเก็บเงินไม่อยู่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจมีความกังวลใจเกี่ยวกับมุมมองของคนอื่นที่มีต่อคุณ ส่วนคนมีคู่ อาจมีปัญหาจุกจิกเข้ามาพร้อมๆกันจากญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย คำเตือน คุณต้องตั้งสติให้ดี และพยายามแก้ไขปัญหาไปทีละเปลาะ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ ทิ่มแทงจิตใจของคุณจนหมดกำลังใจ สถานการณ์ที่ 7 ฝันว่าได้รับเข็มฉีดยา คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงการเยียวยา ที่อาจต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดในตอนแรก คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด หรือต้องผ่านกระบวนการที่ยากลำบาก เพื่อที่จะได้รับการแก้ไขปัญหา หรือหายจากความทุกข์ที่เป็นอยู่ ด้านการงาน อาจต้องยอมรับคำวิจารณ์ที่รุนแรง เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดีขึ้น ด้านการเงิน อาจต้องยอมตัดใจขายทรัพย์สินบางอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินโดยรวม ด้านความรักสำหรับคนโสด อาจต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อที่จะได้พบรักที่ดี ส่วนคนมีคู่ อาจต้องมีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา แม้จะเจ็บปวด เพื่อแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ คำเตือน การเยียวยาบางครั้งก็ต้องเจ็บปวด จงอดทนแล้วคุณจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม สถานการณ์ที่ 8 ฝันเห็นเข็มหมุด คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่เตือนให้ระวัง ปัญหาชั่วคราว หรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะเข้ามาขัดขวางแผนการของคุณ แม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ก็สามารถสร้างความรำคาญใจ และทำให้งานล่าช้าได้ ด้านการงาน จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามาทำให้การทำงานไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ด้านการเงิน อาจมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่คาดคิดเข้ามา ด้านความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่คืบหน้า เพราะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ส่วนคนมีคู่ อาจมีเรื่องขัดใจกันบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต คำเตือน จงใจเย็นและค่อยๆ แก้ไขปัญหาเล็กๆ เหล่านี้ไป อย่าปล่อยให้มันสร้างความหงุดหงิดจนส่งผลกระทบต่องานใหญ่ ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นเข็มนั้น มีความเชื่อมโยงกับลักษณะที่แหลมคมและขนาดเล็ก ตามตำรา เข็ม คือเลขหนึ่ง เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นเข็มทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ 1 ชุดเลขแนะนำ 11 10 01 18 81 ถูกเข็มทิ่ม เป็นเลขเตือนเคราะห์แต่ให้โชค 1 และ 7 ชุดเลขแนะนำ 1771 เย็บผ้า เป็นเลขแห่งการสร้างสรรค์ 1 และ 3 ชุดเลขแนะนำ 13 31 เข็มหัก เป็นเลขเตือนภัย 1 และ 4 ชุดเลขแนะนำ 14 41 เข็มจำนวนมาก ให้เน้นเลขเบิ้ล 11 สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นเข็ม ก็คือภาพสะท้อนของความใส่ใจในรายละเอียดของชีวิต คือการย้ำเตือนว่าบางครั้งเราก็ต้องอดทนต่อความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆ เพื่อเยียวยาบาดแผลที่ใหญ่กว่า และบางครั้งคำตอบของปัญหาก็เล็กแหลมจนเราแทบมองไม่เห็น ขอเพียงเรามีสมาธิ ความอดทน และความประณีต เราก็จะสามารถร้อยเรียงชีวิตที่ขาดวิ่น ให้กลับมาสวยงามได้อีกครั้ง สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของความอ้างว้างและการทดสอบความอดทน นั่นก็คือฝันเห็นทะเลทราย ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ